สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปส่งมอบรถกันนะครับอันนี้เป็นรถตัว New BT-50 นะครับ
ครับคันนี้นะครับลูกค้าคุณอุบลนะครับจะให้ผมไปส่งมอบรถนะครับแถวรังสิตฟิวเจอร์พาร์คนะครับเลยกันไปนี้นะลูกค้าคันนี้ยังไม่เห็นรถนะครับทำไฟแนนซ์ก็ยังไม่คนขายอย่างผมนะครับอันนี้ลูกค้าจองออนไลน์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับลูกค้ายังไม่เห็นรถนะครับโอนเงินจองเงินดาวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมกำลังจะไปส่งมอบรถพร้อมใบเสร็จนะครับอันนี้ลูกค้าโอนเข้าบริษัทนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง ความปลอดภัยนะครับนี้ไว้ใจได้นะครับโอนเข้าบริษัททั้งหมดนะครับยังไงเราไปให้ลูกค้าตรวจรถกันอีกรอบนึงนะครับผมพาไปส่งมอบรถนะครับเดี๋ยวเช็คอันนี้ 15,000 บาทลูกค้าจะได้รับหลังวันที่ส่งมอบรถนะครับยังไงวันนี้ผมขอไปส่งมอบรถก่อนนะครับครับอันนี้ผมกำลังขับรถไปส่งมอบลูกค้านะครับที่วังน้อยนะครับลูกค้ามาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะ ลูกค้าอนุญาตให้ผมขับรถไปส่งนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาไป ลองขับด้วยในตัวเลยนะว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับดูครับตัวเตือนจุดด้านข้างก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ รุ่นนี้มีระบบเตือนจุดอับสายตาด้วยนะครับ ทัศนวิสัยดีมากนะครับรุ่นนี้ ขับง่ายนะครับสำหรับรถกระบะในรถกระบะสมัยใหม่ๆนี้นะครับหน้าจอนี่ครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ เดี๋ยวผมพาขับไปดูว่าลูกค้าจะชอบรถคันนี้หรือเปล่าลูกค้าไม่เห็นรถนะครับยังไงไปต่อกันครับ วันนี้ผมจะพา ไปวังน้อยนะครับขึ้นทางด่วนตรงโลตัส50นะครับนี่ครับตรงเส้นทางรถไฟสายเก่านะครับ อันนี้จะมุ่งหน้าไปถึงตัววังน้อยอยุธยาเลยนะครับ ผมพาขึ้นทางด่วนก่อนนะครับ ครับ จากการขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมรู้สึกถึงตัวเครื่องยนต์นะครับเสียงเงียบนะครับได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนิดหน่อยนะครับส่วนภายในห้องโดยสารนะครับค่อนข้างเงียบนะครับเหมือนรถยนต์นั่งปกตินะครับเครื่องยนต์อัตราเร่งดีนะในเกียร์ธรรมดานะครับขับดีจริงๆครับอันนี้ลูกค้าจะได้ราคานี้นะครับเป็นรถ4ประตูแต่ได้ในราคาแคปนะครับนี่ครับขับดีครับ ค่อนข้างดีเลยเวลาเข้าโค้งอะไรนิ่งมากไม่มีกระโดดในสไตล์รถยกสูงไม่มีเลยนะครับในรถกระบะที่ยกสูงปกติรถยกสูงจะเข้าโค้งแล้วจะกระโดดกระโดดแต่นี้คือนี่ครับเข้าโค้งปกตินะครับดูครับ นี่ครับ ผมทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้อยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในความเร็วอยู่ที่ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับอันนี้เป็นการขับที่ ได้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่สูงที่สุดแล้วนะครับคันนี้ นะครับขับได้จริงนะครับออกตัวเมืองแล้วเดี๋ยวคอยดูว่าจะถึงที่ วังน้อยนะครับจะทำการประหยัด
น้ำมันได้
กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
นี่ครับผมขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 17.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมถือว่าเป็นอัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างที่จะประหยัดอยู่นะครับในรถขนาด ไซส์ขนาดนี้นะครับรถยกสูงขนาดนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับไม่อืดนะครับแถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับในเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับเทอร์โบแปรผันนะครับคันนี้ครับไปต่อครับจะถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมจะถึงตัวลำลูกกาบางปะอินแล้วนะครับอันนี้วิ่งเส้นลำลูกกาบางปะอินนะครับ เส้นกาญจนานะครับ นิดเดียวครับขึ้นทางด่วนมาจะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณแค่30กิโลนั่นเองนะครับ ครับถึงรังสิตนครนายกแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปบางปะอินนะครับอันนี้ รถเร็วมาก กับความเร็วเฉลี่ยนะครับ100ถึง120นะครับผมว่าการประหยัดน้ำมันนะครับทำได้ประมาณ16กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker เป๊ะเลยนะครับคันนี้ แต่ถ้าวิ่งในความเร็วเฉลี่ย80ถึง100นะครับยังไงก็ขึ้นมากกว่า16กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนครับ เข้าตัวเมืองวังน้อยแล้วนะครับอันนี้อยู่อยุธยาแล้ว เดี๋ยวส่งมอบรถลูกค้าเสร็จนะครับจะถึงแล้ว เราจะถึงแล้วครับเค้กบ้านสวนนะครับลูกค้าจะนัดเราจะนัดส่งมอบรถลูกค้ากันที่นี่นะครับนี่ครับ ไปครับ ถึงแล้วครับ ครับผมถึงแล้วนะครับลูกค้านัดรับรถกันที่นี่นะครับเดี๋ยวผมหาที่ จอดเหมาะๆให้ลูกค้าตรวจส่งมอบรถก่อนนะครับนี่ครับเค้กบ้านสวนนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับต้องหาของกินขนมอร่อยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมนัดลูกค้ามาตรงนี้นะครับให้ลูกค้าตรวจรถนะครับจะได้เห็นรถในสภาพรถที่สว่างๆนะครับ